กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับคลิปนี้จะมาพูดในเรื่องของคำวิเศษนะครับในวิชาภาษาไทยชั้นป .6 นะครับและก็ฝากกันเช่นเคยนะครับกดติดตามช่อง Kruต่าย ติวเตอร์นะครับ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนที่จะ มาอัพคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ใบความรู้นะครับรอบรู้เรื่องคำวิเศษ สวัสดีครับเพื่อนๆทราบไหมว่าชนิดของคำในภาษาไทยมี7ชนิดวันนี้เราจะมาพูดเรื่องคำวิเศษกันนะครับ ความหมายของคำวิเศษคำวิเศษหมายถึงคำที่ใช้ขยายคำอื่นให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นหรือคำที่ใช้ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำและคำวิเศษเพื่อบอกเวลาบอกลักษณะบอกจำนวนบอกขนาดบอกคุณภาพบอกสถานที่ตัวอย่างเช่นคนอ้วนกินจุ อ้วนเป็นคำวิเศษที่ขยายคำนามคำว่าคน นะครับขยายคำว่าคนให้รู้ว่านี่คนอ้วนจุเป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยาคำว่ากินนะครับขยายให้รู้ชัดเจนว่ากินแบบไหน นั่นเอง เขาร้องเพลงได้ไพเราะมากไพเราะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยาคำว่าร้องเพลงนะครับอาจจะไม่ยึดติดกัน ไพเราะไม่ได้อยู่ติดกับร้องเพลงมีคำว่าได้ขั้น นะครับแต่คำนี้ก็ไปขยายคำนี้ มากเป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษ คำว่าไพเราะนะครับให้รู้ว่าไพเราะมากไม่ใช่ไพเราะเฉยๆนั่นเอง ซึ่งคำวิเศษมีอยู่10ชนิดอยากรู้ต้องตั้งใจศึกษาใบความรู้นะครับคำวิเศษมี10ชนิดได้แก่ 1. ลักษณะวิเศษ 2. กาลวิเศษ 3. สถานะวิเศษ 4. ประมาณวิเศษ 5. ปฏิเสธวิเศษ 6. ปฏิชยาวิเศษ 7. นิยมวิเศษ 8. อนิยมวิเศษ 9. ปรุชาวิเศษและ 10. ประพันธวิเศษ ตัวแรกนะครับลักษณะวิเศษคือคำวิเศษที่บอกลักษณะต่างๆเช่นบอกชนิด สี กลิ่น รสขนาดสันฐานบอกความรู้สึกเช่นคำว่าดีชั่วสูงใหญ่ดำขาวร้อนเย็นหอมหวานกลมแบนอ้วนผอมแคบ เค็มกว้างเป็นต้นตัวอย่างเช่นปลาเน่ามีกลิ่นเหม็นนะครับ ลักษณะเหม็นลักษณะของกลิ่นคือเหม็นตุ๊กตาตัวใหญ่มีขน นุ่ม 2. กาลวิเศษ กาลวิเศษคือคำวิเศษบอกเวลานะครับกาละคือการ เพราะนั้นก็คือคำวิเศษบอกเวลา เช่นคำว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคต เช้าสายบ่ายเย็นค่ำเช้าดึกพรุ่งนี้เดี๋ยวนี้โบราณ เป็นต้น ตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวันหยุดราชการ ฉันมาทำงานแต่เช้านะครับ 3. สถานะวิเศษ สถานะวิเศษคือคำวิเศษบอกสถานที่ หรือระยะทาง เช่นคำว่าใกล้ ไกล บน ล่าง เหนือ ใต้ ซ้าย ขวา หน้าหลัง เป็นต้น ตัวอย่างเช่นภูสอยดาวอยู่ไกลนะครับคำวิเศษนี้คือคำว่าไกล โรงเรียนอยู่ทางทิศเหนือ 4. ประมาณวิเศษ ประมาณวิเศษคือคำวิเศษบอกจำนวน หรือปริมาณ เช่นคำว่า 1 2 3 มากน้อยบ่อยหลายบรรดา ต่างบ้างทั้งหมดจุ เป็นต้น ตัวอย่างเช่น พ่อซื้อเสื้อ10 ตัว อรุณีมีบ้านหลายหลัง ชนิดที่ 5 ปฏิเสธะหรือปฏิเสธวิเศษนะครับ คือคำวิเศษแสดงความปฏิเสธ หรือไม่ยอมรับ เช่นคำว่าไม่ได้ ไม่ใช่ มิใช่ หามิได้ ไม่ มิ บอก เป็นต้น ตัวอย่างเช่นครูไม่ได้อยู่คนเดียว เธอไม่ทานอาหารเลยนะครับ 6. ปฏิชยาวิเศษ ปฏิชยาวิเศษคือคำวิเศษใช้แสดงอาการขานรับในการเจรจาหรือโต้ตอบ เช่นคำว่าครับ ขอรับ คะ ค่ะ จ๊ะ จ๋า ขา วะ เป็นต้น ตัวอย่างเช่นแม่จ๋าหนูรักแม่นะจ๊ะ คุณครูขาสวัสดีค่ะ 7. นิยมวิเศษ นิยมวิเศษคือคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะครับ เป็นที่นิยมก็เลยชี้เฉพาะลงไปอย่างชัดเจน หรือความแน่นอน เช่นคำว่า นี่ นี้ นั่น นั้น โน่น โน้น แน่ เอง ทั้งนี้ ทั้งนั้น อย่างนี้แน่นอน เป็นต้น ตัวอย่างเช่น ฉันทำข้อสอบได้แน่นอน เสื้อตัวนี้ต้องรีดไฟอ่อนๆนะครับ ระบุว่าเสื้อตัวนี้ ระบุลงไปอย่างชัดเจนว่าฉันทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับ 8. อนิยมวิเศษ อนิยมก็แสดงว่าไม่นิยม คือคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะนะครับ ไม่แน่นอน เช่นคำว่าใด อันใด อื่น ไหน ใหญ่ อะไร ใคร ฉันใด เช่นอะไร เป็นต้น ตัวอย่างเช่น เธอจะซื้ออะไรมากินก็ได้นะครับ ไม่ได้ระบุลงไปชัดเจนจะซื้ออะไรก็ได้ เขาจะมาเวลาไหนก็ได้ ปุจฉาวิเศษนะครับปุจฉาวิเศษคือคำวิเศษบอกเนื้อความเป็นคำถามหรือแสดงความสงสัยเช่นคำว่าไหนใดอะไรสิ่งใดทำไมเท่าไหร่เป็นต้น ตัวอย่างเช่นจักรยานราคาเท่าไหร่ เธอจะตามแม่ไปทำไม ซึ่งจะมีความแตกต่างจากอนิยมวิเศษเมื่อสักครู่นิดนึงนะครับคืออนิยมวิเศษเมื่อกี้ จะเป็นเชิง ประโยคบอกเล่า นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเชิงประโยคคำถามนะครับ10ประพันธวิเศษประพันธวิเศษคือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกันเช่นคำว่าที่ซึ่งอันอย่างที่ว่าเพื่อว่าให้เป็นต้นตัวอย่างเช่นพ่อเดินไปเขียนสมุดที่โต๊ะทำงาน แม่ทำงานหนักเพื่อนำมาเลี้ยงดูบุตร ตัวอย่างใบงานคำวิเศษคำชี้แจงให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำวิเศษจากประโยคต่อไปนี้พร้อมทั้งบอกชนิดของคำวิเศษให้ถูกต้อง 1. บ้านของธานีอยู่ใกล้บ้านของทาตรีคำวิเศษคือคำว่าใกล้นะครับซึ่งใกล้ก็เป็นคำวิเศษแบบบอกสถานที่เพราะนั้นเป็นคำวิเศษชนิดใดครับเป็นสถานะวิเศษนักเรียนทั้งหมดแถวตรงคำวิเศษคือ คำว่าทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นคำวิเศษชนิดประมาณวิเศษภูเขาลูกนั้นอยู่ไกลคำวิเศษคือคำว่า ไกลนะครับบอกระยะทางบอกความ ใกล้ไกลเราเรียกคำวิเศษชนิดนี้ว่าสถานะวิเศษปากกาวางอยู่ใกล้หนังสือภาษาไทยเพราะนั้นคำวิเศษคือคำว่า ใกล้นะครับซึ่งก็เป็นสถานะวิเศษเหมือนกันตุ๊กตาตัวนี้เบามากคำวิเศษคือคำว่าเบานะครับซึ่งก็เป็น ลักษณะวิเศษยามเช้าคุณแม่รดน้ำต้นไม้คำวิเศษคือคำว่ายามเช้านะครับซึ่งเป็นคำวิเศษชนิดใดครับยามเช้าก็เป็นกาลวิเศษนะครับคือคำวิเศษที่บอกเวลา ต่อไปข้อที่7อะไรสวยที่สุด คำวิเศษในข้อที่7คือคำว่าอะไรนะครับซึ่งไม่ได้จำเพาะเจาะจงลงไปเพราะนั้นก็เป็นคำวิเศษชนิด อนิยมวิเศษนะครับข้อที่8ดอกไม้อะไรสวยที่สุดเช่นเดียวกันคำวิเศษคือคำว่าอะไรนะครับแต่อะไรในที่นี้เป็นลักษณะคำถามเพราะนั้นเป็นคำวิเศษชนิดใดครับเป็นปุจฉาวิเศษนะครับ9คนแก่เล่าเรื่องตลกคำวิเศษคือคำว่า แก่นะครับบอกลักษณะของคนแก่เพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะวิเศษ10ผลไม้ในตะกร้ามีรสเปรี้ยวนะครับบอกรส 12 ดอกมะลิมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมเพราะนั้นคำวิเศษคือคำว่า ก็จะได้ว่าเป็นในลักษณะวิเศษ 13 กางเกงนั่นยังไม่ได้ซัก คำวิเศษคือคำว่า นั่นนะครับระบุลงไปชัดเจนเพราะฉะนั้นก็เป็น นิยมวิเศษ 14 ดอกมะลิมีกลิ่นหอมซึ่งควรค่าแก่การนำมาบูชาพระในที่นี้จะมีอยู่คำวิเศษอยู่สองคำคือคำว่าหอมกับคำว่าแก่นะครับ หอมกับแก่ซึ่งคำวิเศษแต่ละคำก็จะต่างกันดังนี้ จะได้คำว่าหอมคือลักษณะวิเศษส่วนคำว่าควรค่าแก่การนำมาบูชาคำว่าแก่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ลักษณะแก่ นะครับแต่เป็นประพันธวิเศษคือเชื่อมนะครับว่าควรค่าแก่การนำมาบูชาพระ15นักเรียนหลายคนทำงานเรียบร้อย คำวิเศษคือคำว่าหลายนะครับคือนักเรียนหลายคน เพราะฉะนั้นคำว่าหลายในที่นี้เป็นคำวิเศษชนิดใดครับ เป็นประมาณวิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์เช่นเคยนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ